ตอนที่สาม บ้านหรูหลังใหญ่ริมแม่น้ำ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับไหมพรมไม่น้อย มินดามองรอบบ้านสำรวจด้วยสายตา เธอยอมรับว่ารู้สึกประหลาดใจ นึกว่าบ้านของแทนไทยจะถูกตกแต่งสไตล์ผู้ชายโสด ที่เน้นสีทึบๆ แต่ในบ้านเน้นโทนสีขาวให้ความอบอุ่น แถมยังมีของเล่นเด็กเต็มไปหมด คุณพ่อคะ ไหมพรมขอเล่นของเล่นพวกนี้ได้ไหมคะ มุมของเล่นถูกจัดไว้ตรงโซนนั่งดูโทรทัศน์ เรียกได้ว่าลูกเล่นของเล่น พ่อแม่ก็ดูทีวีไป เป็นอะไรที่ลงตัว ได้สิครับ ของเล่นทั้งหมดเป็นของไหมพรม เดี๋ยววันหลังพ่อจะพาไปซื้อเพิ่มอีก แทนไทยยิ้มอย่างภูมิใจที่ลูกสาวถูกใจของเล่น ฉันถามตรงๆ คุณไม่ได้สอนให้ลูกพูดใช่ไหม มินดาถามหลังจากที่ลูกสาวไปเล่นของเล่น พี่ไม่ได้บอกนะมิน แทนไทยกลับมาใช้คำว่าพี่เหมือนสมัยตอนที่คบกัน มินดาถอนหายใจออกมา แทนไทยกลับเข้ามาในชีวิตของเธอไม่กี่วัน เขากลับทำให้เรื่องทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เธอไม่มีโอกาสหนี โอกาสตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งโอกาสเล่นบทดราม่า บอกตามตรง ทำงานก็เหนื่อย เธอไม่อยากคิดมากจับผิดแทนไทยให้จิตตก ตามนั้นค่ะ แล้วของให้เอาไปเก็บไว้ที่ไหนคะ ฉันจะได้ขออาบน้ำก่อนด้วย ในห้องนอนของผม เดี๋ยวผมให้ป้าเอมพาไป แทนไทยเรียกป้าเอม คนรับใช้ของบ้าน ไม่รอช้าป้าเอมรีบมารายงานตัวต่อหน้าคุณผู้หญิง และคุณหนูของบ้านอย่างตื่นเต้น สวัสดีค่ะป้าเอม มินดายกมือไหว้ผู้ใหญ่อย่างสุภาพ ไม่ต้องยกมือไหว้ป้าหรอกค่ะคุณมิน อะไรกันคะ เมื่อก่อนมินก็ยกมือไหว้ป้าเอมก่อนไปโรงเรียนทุกเช้า เธอจำได้ดีป้าเอมเป็นเพื่อนร่วมงานของแม่ เลี้ยงเธอมาตั้งแต่แบเบาะ ป้าดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้ง บอกแม่นภาด้วยว่าป้าคิดถึง เล่นหายกันไปไม่ส่งข่าว ป้าเป็นห่วงแทบแย่ ป้าเอมถึงกับน้ำตาคลอเบ้า ปลาบปลื้มที่เด็กน้อยในวันนั้น เติบโตมาอย่างดี เราขึ้นไปข้างบนกันเถอะค่ะ ต่อไปนี้เราคงได้เจอกันบ่อยขึ้น มินดารู้สถานการณ์ของตัวเองดี หากลงไหมพรมถูกใจบ้านหลังนี้ คงร้องขอมานอนกับพ่อบ่อยๆ เพียงแต่เธอต้องหาทางปฏิเสธ ไม่มากับลูกด้วยก็พอ ป้าเอมทำงานอยู่ที่นี่ เธอก็หายห่วงไปได้เปราะหนึ่ง คนที่มีความสุขในค่ำคืนนี้คงเป็นเด็กหญิงไหมพรมที่กำลังนอนหลับปุ๋ยระหว่างกลางพ่อกับแม่ มินดาทนความเหนื่อยจากการทำงานทั้งวันไม่ไหว พอลูกนอนเธอก็หลับตาม ส่วนแทนไทยยกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปเก็บความทรงจำเอาไว้ เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจ การที่ทั้งสองคนนอนอยู่บนเตียงทำให้เขารู้สึกถึงการเป็นครอบครัว เรื่องเมื่อห้าปีก่อนส่งผลต่อจิตใจของเขาเป็นอย่างมาก การเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลทำให้ทุกคนเริ่มตั้งความหวัง จนเขาทำตัวเหลวไหลไปพักหนึ่ง และทะเลาะกับที่บ้านตลอด มีเพียงมินดาที่คอยปลอบใจ และเป็นแสงสว่างให้เขาตอนสิ้นหวัง การที่คนในครอบครัวตั้งความหวังเอาไว้สูง ทำให้ทุกคนในครอบครัวตัดสินว่ามินดาไม่เหมาะสม และดูถูกหญิงสาวสารพัด โดยที่เขาช่วยอะไรไม่ได้เลย เพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ก่อนที่เราสองคนตัดสินใจจะหนีไปอยู่ด้วยกันตามประสาคนรัก จึงถูกจับได้เสียก่อน เขาถูกจับแยกจากผู้หญิงที่รักอย่างไม่มีทางเลือก จึงทำให้เขาเริ่มบาดหมางกับครอบครัวมากขึ้นไปอีก เริ่มทำตัวเป็นศัตรู จากคนที่เคยมองโลกในแง่ดี กลายเป็นคนมองโลกในด้านลบ ไม่สนใจใคร และมุ่งมั่นเรียนให้จบไวๆ เพื่อจะได้ตามหามินดา ความยึดติดของเขาทำให้พ่อเริ่มยอมแพ้ และขอเพียงให้เขาบริหารบริษัทได้ จะไม่ขัดขวางเรื่องความรักของเขาอีก ส่วนแม่ยังไม่ยอมเลิกรา จนเขาต้องประกาศออกไปตรงๆ แน่นอนว่าทุกอย่างมันเป็นแผนการที่เขาวางเอาไว้ ผู้หญิงที่ชื่อแพรวาเป็นตัวช่วยกระจายข่าวไม่น้อย โชคดีที่ครอบครัวไม่ต้องไปเกี่ยวดองกับผู้หญิงขี้นินทาแบบนั้น ตอนนี้ไม่มีใครสามารถขวางความรักของเขาได้อีก ขอเพียงมินดาเปิดใจเท่านั้น ที่โต๊ะทานอาหาร มินดามองสองพ่อลูกที่กำลังกินข้าวด้วยกันอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส เสียงพูดคุย เสียงหัวเราะ ทำให้เธอพยายามต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง ที่เผลอคิดในใจว่าคงดีไม่น้อย หากเธอกับแทนไทยจะเป็นสามีภรรยากันจริงๆ ไหมพรม กินเร็วๆลูก เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย แม่จะรีบไปทำงานด้วย มินดารีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ ด้วยอาการร้อนรน มินไปทำงานก่อนเถอะ เดี๋ยวพี่ให้คนขับรถไปส่ง ส่วนไหมพรม พี่จะส่งลูกเอง ให้ลูกกินข้าวต่ออีกหน่อยเถอะ แทนไทยพูดออกมาอย่างใจเย็น ท่าทางรีบร้อนของมินดา ทำให้ไหมพรมเริ่มอยู่ไม่นิ่ง หนูยังไม่อิ่มเลยค่ะคุณแม่ ไหมพรมรีบพูดขึ้นมา เด็กน้อยไม่ชอบที่ต้องเร่งรีบไปโรงเรียน คุณอย่าตามใจลูกให้มันมากนัก กินข้าวชักช้าแบบนี้จะไปทำอะไรทัน แทนไทยขมวดคิ้วหน้านิ่ง มินดาไปกินรังแตนที่ไหนมา ถึงระเบิดอารมณ์ใส่เขาแต่เช้า มินไปทำงานก่อนเถอะ นี่เพิ่งเจ็ดโมงเช้าเอง เสียงเข้มของแทนไทยทำให้มินดาหยุดชะงัก เธอมองไปที่ลูกสาวที่ก้มหน้าเหมือนกำลังจะร้องไห้ นี่เธอบ้าไปแล้วหรอ ทำไมต้องพูดจาไม่ดีแบบนั้นด้วย ก็ได้ค่ะ มินขอตัวก่อน ไหมพรม แม่ไปก่อนนะลูก กินข้าวต่อเถอะ มินดาเดินเข้าไปหอมแก้มลูกหนึ่งที ก่อนจะรีบเดินออกจากบ้านไป ต่อไปนี้เธอคงต้องระวังอารมณ์ของตัวเองให้มากขึ้น ที่โรงพยาบาล มินดานั่งดื่มกาแฟอยู่กับหมอระริน ในหัวสมองมีแต่เรื่องของแทนไทย แทบจะไม่มีสมาธิตรวจคนไข้ พี่มินมีเรื่องกลุ้มใจอะไรหรือเปล่า ลินเห็นเอาแต่ถอนหายใจ หมอรินถาม พี่ถอนหายใจอย่างนั้นเหรอ เธอไม่รู้ตัวเลย ใช่ค่ะ เรื่องอะไรกันนะ ที่ทำให้คนกำลังจะแต่งงานกลุ้มใจได้ หมอรินแซวพร้อมกับอมยิ้ม ใครจะแต่งงานอย่างนั้นเหรอ มินดาทำหน้าสงสัย พี่มินไงล่ะคะ คุณหญิงสมรป่าวประกาศไปทั่วโรงพยาบาลว่าพี่มินคือสะใภ้ งานแต่งจะถูกจัดขึ้นเร็วๆนี้ นี่คือสิ่งที่เธอได้ยินมาเองกับหู มินดาทำหน้าไม่ถูก เธอรู้สึกตกใจไม่น้อยที่ได้ยินเรื่องแบบนี้ ไม่ได้การ เธอต้องคุยเรื่องพวกนี้กับแทนไทยให้รู้เรื่อง คุณว่างไหม ตอนกลางวันมาหาฉันหน่อย เธอรีบโทรหาแทนไทยทันที ได้สิ ผมจะรออยู่ตรงร้านอาหารในโรงพยาบาลแล้วกัน แทนไทยยิ้มหลังจากอีกฝ่ายวางสายไป มินดาคงได้ข่าวเรื่องแต่งงานถึงอยากได้คุยกับเขา ที่ร้านอาหารในโรงพยาบาล ไม่รู้คิดผิดหรือว่าคิดถูกที่เธอนัดแทนไทยมาเจอที่นี่ เพราะตอนนี้เธอกับแทนไทยกำลังตกเป็นเป้าสายตา แต่ให้ทำยังไงได้ เธอไม่มีเวลาออกไปไหน ฉันเข้าเรื่องเลยละกัน พอดีไม่มีเวลาต้องไปตรวจคนไข้ต่อ เรื่องแต่งงานมันหมายความว่ายังไง มีนกับพี่เราสองคนต้องแต่งงานกัน เมื่อวานที่มินกับลูกมานอนบ้านพี่ มีพวกนักข่าวมาแอบถ่าย มินก็รู้ว่าครอบครัวของพี่ค่อนข้างมีชื่อเสียง หากพี่ไม่ประกาศว่ามินเป็นภรรยา ลูกของเราจะถูกวิจารณ์ในด้านลบมากกว่าด้านดี แทนไทยแสดงสีหน้ากังวล ความจริงพวกนักข่าวสนใจของเขาไม่น้อย ตั้งแต่เขาถูกขึ้นชื่อว่าเป็นลูกชายรูปหล่อของนักการเมืองชื่อดัง หากมินดาไม่ยอมแต่งงาน พวกนักข่าวอาจจะกล่าวหาว่าหญิงสาวเป็นเมียลับ ไหมพรมเป็นหลานที่ตระกูลไม่ต้องการก็เป็นไปได้ มินดายกมือขึ้นกุมขมับ ให้ตายเถอะ มีทางไหนที่เธอจะปฏิเสธได้บ้าง แค่เรื่องงานปวดหัวจะตายอยู่แล้ว พรุ่งนี้เธอมีเคสผ่าตัดที่ยากพอสมควร เอกสารมากมายเธอต้องอ่านเพื่อศึกษาในกรณีผ่าตัด แล้วพี่มีทางอื่นให้มินเลือกอีกไหม เธอถามทั้งที่รู้คำตอบอยู่ลึกๆ ไม่มี แต่พี่สัญญาว่ามินจะเป็นภรรยาคนแรกและคนเดียวของพี่ตลอดไป ราวกับเวลาหยุดหมุน มินดาถึงกับพูดไม่ออกเมื่อได้ยินประโยคเมื่อครู่นี้ คนแรกและคนเดียว เหมือนกับตอนนั้นที่แทนไทยเคยบอกว่า เขาจะรักเธอเป็นคนแรกและคนเดียวตลอดไป จะว่าไปทำไมผู้ชายหน้าตาหล่อบ้านรวยอย่างเขาถึงอยู่เป็นโสดมาถึงตอนนี้ หมดเวลาพักแล้วค่ะ มินขอตัวก่อน พี่แทนอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะค่ะ แต่ขอให้จำเอาไว้อย่าง ว่ามินทำเพื่อลูกเท่านั้น เธอรีบลุกขึ้นและเดินออกจากร้านอาหารไป ก่อนที่แทนไทยจะเห็นอาการบางอย่าง เพราะหัวใจของเธอกำลังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ แทนไทยยิ้มกว้างออกมา มินดาไฟเขียวเรื่องแต่งงาน เรื่องต่อไปคือเรื่องหัวใจ เขาต้องคว้าหัวใจของมินดากลับมารักเขาให้ได้อีกครั้ง ที่บ้านหรูริมแม่น้ำ มินดามองลูกสาวตัวแสบอย่างหมั่นไส้ หนูอยากนอนกับพ่อแม่ ประโยคนี้วนมาอีกแล้ว ขนาดเธอบอกว่าให้ไปนอนกับพ่อ ส่วนแม่จะอยู่บ้าน ไหมพรมยังไม่ยอม พี่ว่ามินไม่ต้องขนเสื้อผ้ากลับไปหรอก เขายิ้มอย่างทะเล้น ไม่ต้องมายิ้มแบบนี้เลยค่ะ มินขอตัวไปหามุมสงบทำงานก่อน พรุ่งนี้ต้องผ่าตัดเคสสำคัญ ครับผม พี่จะดูแลลูกเอง ทำไมแทนไทยต้องทำตัวน่ารักด้วย มินดารีบเดินไปหามุมสงบนั่งทำงาน หัวใจห้ามเต้นแรงอย่างเด็ดขาด ต้องคิดถึงเรื่องงานเท่านั้น หลังจากทำงานไปได้สักพัก มินดาลงมาหาเครื่องดื่มเพื่อพักสายตา เสียงหัวเราะของไหมพรมกับคุณหญิงสมรทำให้เธอต้องหยุดชะงัก แอบมองอยู่ห่างๆ แม่ของแทนไทยเข้ากับหลานได้ดีจริงๆ จนทำให้เธอเผลอยิ้มออกมา คนพวกนั้นเคยทำให้เธอเจ็บแค้น บัดนี้ความรู้สึกพวกนั้นอยู่ดีๆก็หายไป ตั้งแต่วันที่คุณหญิงสมรมาขอโทษ เธอมักได้รับอาหารพักเที่ยงจากร้านอาหารชื่อดังเสมอ คนที่ส่งมาคือคุณหญิงสมร หลายครั้งที่เธอไม่กินอาหารพวกนั้นและยกให้คนอื่น แต่พักหลังเธอกลับทานอาหารที่คุณหญิงส่งมาให้ เพราะเห็นถึงความจริงใจผ่านอาหารพวกนั้น คุณหญิงสมรมองหลานสาว ความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัวขึ้นมาในจิตใจ เธอเองก็เคยอุ้มมินดามาตั้งแต่แบเบาะ พอโตเข้าโรงเรียนอนุบาลจนถึงประถม เธอก็เคยซื้อขนมและของเล่นให้ เอ็นดูมินดาไม่น้อย ขึ้นเรียนระดับมัธยม เธอก็ช่วยเรื่องอุปกรณ์การเรียน ตอนที่มินดาได้เรียนทุนคณะแพทย์ เธอก็เอ่ยปากชมไม่หยุด แล้วทำไมตอนนั้นเธอถึงใจร้ายและผลักไสเด็กดีอย่างมินดาไป ย่าขอโทษนะไหมพรม หากว่าย่าไม่ใจร้าย เราคงได้รู้จักกันเร็วกว่านี้ คุณหญิงลูบหัวหลานสาวน้ำตาคลอเบ้า คุณแม่รู้สึกผิดใช่ไหมครับ แทนไทยถามออกมาตรงๆ คุณหญิงสมรพยักหน้าทั้งน้ำตา เสียงร้องไห้สะอื้นทำให้ไหมพรมวางของเล่นของตัวเอง และเดินไปหาคุณย่า คุณย่าเป็นอะไรไปคะ อย่าร้องไห้นะ โอโอ มือเล็กๆ เอื้อมไปเช็ดน้ำตาให้กับคุณย่า คุณหญิงสมรถึงกับปล่อยโฮออกมา มินดาเลี้ยงลูกได้ดีจริงๆ เธอรู้สึกละอายใจเหลือเกิน ที่เคยทำตัวแย่ๆในอดีต มินดาเองก็ยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของคุณหญิง เธอเองก็เคยนับถือคุณหญิงเหมือนกับญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง พอเกิดเรื่องขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้ว สายสัมพันธ์ทั้งหมดถูกตัดขาดสะบั้นลง แล้วสายสัมพันธ์นั้นจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ